มาดูข่าวสำคัญวันนี้ ซึ่ง เป็นข่าวที่ผมคิดว่าในประเทศไทยหาไม่ได้ ในทั่วโลกก็หาไม่ได้ เพราะว่าผมนี่ติดตามเรียงลำดับด้วยความ เกาะติดมาตลอด และจั่วหัวไว้ว่า เป็นเรื่องราวของ ปัญหาภายในราชสำนัก วันนี้ยิ่งเห็นชัดเจนว่า ภาพความแข็งแกร่งของราชสำนักนั้นเป็นภาพลวงตา เป็นลักษณะ ที่ ชั่วคราว แต่อาจจะยาวนาน มีกำลังเข้มแข็งควบคุมกำลังทหารตำรวจหมดถูกต้องครับ แต่ว่ามันไม่ได้แข็งอย่างที่เห็น จิบน้ำสักหน่อยไม่ใช่ว่าพูดเรื่องนี้คอแห้งนะครับ ยังเสียง เอฟ เอ็ม อยู่ วันนี้จะมาลำดับให้เห็นว่า มันมีปัญหาอย่างไงภายใน อย่าเพิ่งเชื่อผมแต่ผมใช้ทฤษฎี พฤติเหตุแวดล้อมในการดู คุณอ้นมาไทย เป็นครั้งที่สอง หลาย คนจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ข่าวตามไม่ได้ไม่ค่อยเจอนะน้อย มีแต่ข่าวในออนไลน์ ออนไลน์ก็น้อยครับ จะมีออนไลน์กระจายกระจาย ถ้าจะออกเป็นทีวีอย่างที่ผมเล่าให้ท่านฟังนี่ยิ่งน้อยใหญ่ ครั้งนี้ที่มาแปลกก็คือออกต่างจังหวัด และวันนี้มีข่าวสำคัญยืนยันก็คือ ทำบัตรประชาชนครับ ทำบัตรประชาชนและ ทำพาสปอร์ตไทย ข่าวมติชนวันที่สิบห้าธันวาท่านอ้นทำบัตรประชาชนพาสปอร์ตไทย ชาวเน็ตแอบลุ้นส่องเลขนำโชคกลายไปเป็น เก่งว่าเลขหวยอะไร จริงๆอันเนี้ยเป็นเรื่องใหญ่ แสดงให้เห็นว่า ท่านไม่มี ไม่มีบัตรประชาชนไทย ไม่มีพาสปอร์ตไทยอ้าวเฮ้ย อายุสี่สิบกว่าแล้ว ที่ผ่านมา ใช้บัตรประชาชนอะไรอเมริกันครับ ผมเข้าใจว่าคุณอ้นนี่แปลงสัญชาติแล้วนะ เพียงแต่ว่ายังไม่เปิดเผย แต่การที่คุณอ้นเข้ามา ครั้งที่สองนี้มันบอกหลายอย่าง ว่า ท่านต้องการจะเสนอตัวเป็นแคนดิเดต รัชทายาทครับ ถ้าท่านจะบอกอ้าวก็ในหลวงไม่ได้ตั้งท่านมีสิทธิ์อยู่คนพระองค์เดียว แล้วทำไมคุณมาเสนอ คุณอ้นไม่ได้บอกแต่พฤติเหตุแวดล้อมมันใช่หมดเลยครับ วันนี้ยิ่งชัด แสดงตัวเป็นคนไทยแล้วและผมเชื่อว่าเรื่องนี้คุณอ้นรู้ ห <coughs> รือที่ปรึกษา อาจจะบอกไม่เป็นไร ก็มันมันเป็นไฟบังคับอ่ะเข้าประเทศไม่ได้จากสี่สิบปี ตั้งแต่อายุสิบขวบสามสิบปีแล้ว เรียนนักกฎหมายอยู่อเมริกามันมีความจำเป็น ผมเชื่อว่าประชาชนเข้าใจแล้ว เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญเป็นประเด็นข้อกฎหมายแต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ในทางการเมืองถือว่า ท่านจำเป็นที่จะต้องใช้สิทธิของอเมริกัน แต่ที่เดินทางเข้ามา ผมถึงบอกว่า ท่านใช้พาสปอร์ตอเมริกันแน่นอน ท่านใช้บัตร ไอ ดี ผมก็มีนะ แต่ไม่ใช่หมายว่าเป็นอเมริกันนะ บัตรใบขับขี่เขาถือเป็นบัตรประชาชนเนี่ย แสดงว่าคุณอ้นเป็นอเมริกัน ดังนั้นการเข้ามาในประเทศไทยจึงมีประเด็นสำคัญคือหนึ่ง เขาได้รับสิทธิการคุ้มครอง จาก อเมริกานะ ทุกคนที่เป็น American citizen เข้ามาเมืองไทย เข้ามาได้ วีซ่า สามสิบวัน ไม่ต้องขอเข้าได้เลยครับถ้าเกินกว่านั้นค่อยขอ คุณอ้นไม่มีบัตรประชาชนไม่มีวีซ่า ไม่มีพาสปอร์ตอเมริกัน ก็เข้ามาไม่ถึงสามสิบวันก็กลับได้ แต่ ใครจะมาขวางท่านไม่ให้มาไม่ได้ครับ ไม่ใช่ว่าประเทศท่านเป็นคนไทยจึงมาได้ไม่ใช่ ท่านเป็นอเมริกันไปได้ทุกที่ครับ แต่แต่อย่าไปอาหรับ <laughs> อันตราย เท่านั้นเอง ดังนั้น ประเด็นที่สำคัญคือหนึ่ง ท่านเข้ามาโดย ใครก็ขวางท่านไม่ได้ สอง ในทางการเมือง ท่านเข้ามา โดย วังจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบไม่ทราบ นะครับ แต่ท่านเข้ามา และเป็นสิ่งที่ถ้าจะขัดพระทัยรัชกาลที่สิบ ขัดพระทัยเสด็จพ่อ ก็เป็นเคสแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ที่คนขัดพระขัดใจรัชกาลที่สิบ ในหลวงทำอะไรไม่ได้ ข้าราชการก็ทำอะไรไม่ได้ ทุกคนพร้อมจะรับใช้พระองค์ท่านหมด แต่ยกเว้นคุณอ้นทำอะไรไม่ได้ เป็นความท้าทายที่แหมมันตื่นเต้นที่สุดครับเพราะอะไร ใครจะกล้าทำท่านท่านเป็นลูกอ่ะ พ่อจะกล้าทำเหรอ อ่ะนี่เราพูดกันตรงๆนะ ดังนั้นการมาทำบัตรประชาชนพร้อม พาสปอร์ตไทยในครั้งนี้ ปัญหาคือ ใช้บ้านเลขที่ไหนอ่ะ บ้านใครอ่ะเป็น resident อ่ะ นี่แหละครับ ในหนังสือพิมพ์ผมค้นหมดไม่บอก แต่ผมว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวจะเฉลยให้ทราบ อยู่ใกล้ๆคนนามสกุลนครทัพเนี่ยแหละครับ แล้วที่แปลก มีคำตอบ ทำไมพระราชินีนุ้ย ปีนเสากระโดงนอ ท่านดูอันนี้แล้วท่านจะตอบได้เอง คุณอ้นปีนเหมือนกันครับ <laughs> แต่ไม่ได้ปีนเสากระโดง แต่ปีนพระธาตุพนมครับ พระธาตุพนมนี่เขามีบันไดปีนขึ้นไปแต่เป็นบันไดลิงนะอันตรายเหมือนกันนะ อันนี้ไม่ได้มีไม่ได้มีลอกชักขึ้นนะ คุณนุ้ยเนี่ยยังใช้ลอกชักนะ ลอกที่เสากระโดงเรือใบนั่นนะ เนี่ยครับ นี่คุณนุ้ยนะ ชักลอกขึ้นไป คุณอ้นนี่ ไต่บันไดลิงนะครับ เออทำไมคล้ายๆกันเลยครับเวลาใกล้ๆกันด้วย คุณอ้น เมื่อสองวันที่แล้วเป็นภาพที่คุณอ้นโพสต์เอง ใน เฟซบุ๊ก ของท่าน ก็ใกล้ๆกับที่คุณนุ้ยปีนเสากระโดงเรือใบเหมือนกันครับ ท่านจะบอกเฮ้ยคุณสุนัยคิดมากเขาก็เขาก็ปีนเหมือนกันได้ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกันไม่ใช่ครับ ข่าวการปีนเสากระโดงเรือใบนั้น ถูก ถูก ถูกเมคอัพขึ้น นะครับลงข่าวหน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับ ข่าวสดไทยโพสต์โปรโมทกันน่าดูนี่ครับรูปเรือใบที่ผมบอกคุยกับท่านไปแล้ว นะ ถ้า วิ่งสิเออถ้าลงข่าววิ่งเหมือนกันนี่ธรรมดาครับ ใครๆก็วิ่งทั้งนั้นน่ะ ออกกำลังกายอ่ะ แต่มาวิ่งตรงตรงเวลากันอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่วิ่งเนี่ยมันง่าย แต่ไอ้ปีนเสากระโดงหรือปีนที่สูงเนี่ย มันต้องตั้งใจปีน แต่ใครใครจะปีนก่อนกัน คุณนุ้ยปีนก่อน หรือว่า คุณอ้นปีนก่อนหรือคุณอ้นเห็นคุณนุ้ยปีนแล้วกูก็ปีนมั่ง ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องโหราศาสตร์ เพราะอันนี้เดานะเดา คือปีนขึ้นสูงเนี่ยคล้ายๆว่าโอ้ย จะได้ ปีนขึ้นไปไหว้ยอดพระธาตุพนมนู่นเออ จะได้ได้บารมีขึ้นสูง อันนี้จิตทฤษฎีจิตนิยมเป็นอย่างเงี้ย คุณอ้นบอกว่ามาทำบุญที่นครพนม วัดพระธาตุพนมวรวิหารปีนขึ้นไปถึงชั้นบน สุด คนข้างล่างคงกลัวว่าผมจะหล่นทับก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันเพราะตัวท่านใหญ่ <laughs> นี่คือข้อเขียนของท่านใน เฟซบุ๊ก ของท่านนะ มันไม่ได้จบเท่านี้ ไม่ได้จบเท่านี้ ผมถึงบอกว่าถ้าคุณนุ้ยวิ่งอย่างนี้เออแล้วคุณอ้นวิ่งตรงกันใกล้ๆกันนะยังยังยังสันนิษฐานว่าการวิ่งกับธรรมดาอาจจะเหมือนกันได้ แต่ไอ้ปีนสูงๆนี่ไม่ใช่แน่ นะครับไม่ใช่แน่ เอาละ ทีนี้เรามาดูต่อไปว่า คนที่ไปรับใช้ใกล้ชิดคนหนึ่ง ตอนทำบัตรประชาชนเนี่ย เป็นคนนามสกุลนครทัพครับ หน้าตาคนนั่งข้างๆเนี่ย ชื่อชารีนครทัพครับใน เฟซบุ๊ก ของเขา แล้วบอกว่าบัตรประชาชนใบแรกร้อนๆและพาสปอร์ตไทยร้อนๆมาแล้วจ้า ถ้าทางงวดนี้อีฉันจะหมดเงินไปกับหวยเยอะ เลขเพราะใครก็จะไปแทงเลขบัตรประชาชน คุณที่ ชื่อชารี เชอรี่นครทัพ จะเป็นอะไรกับคุณปราโมทนครทัพไม่ทราบ แต่คุณปราโมทนครทัพ เป็นเจ้ากี้เจ้าการออกหน้าเป็นตัวแทน ให้กับคุณอ้นทำบุญ เอาของไปแจกครับ ท่านอ้นวัชเรศร อันนี้อะไรเนี่ยโครงการแจกของให้ประชาชนเนาะ ท่านดูนะครับ ผมวงแดงไว้นะคือคุณ ปราโมทนครทัพซึ่งเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่ง ในการร่วมกันรัฐประหาร ท่านทักษิณ ในปี สิบเก้า กันยายน สี่เก้า ที่บ้านของ ปีมาลากุล และนั่งประชุมอยู่กับ ประธานองคมนตรีสุรยุทธ์จุลานนท์ครับเป็นคนสนิทกับสุรยุทธ์ อย่างนี้เราเริ่มเห็นเขาลางว่าเออใช่แน่ แล้วการไป ของเอาของไปแจกประชาชนเนี่ยนะครับ เอารูปไปแจกด้วยเสมือนหนึ่งคล้ายๆพระบรมวงศานุวงศ์ เหมือนกษัตริย์เวลาแจกแล้วคนรับจะต้องได้รับรูปด้วยเอ้ย มันพิเศษจริงๆนะ ผู้แทนเขาก็ไม่ได้ทำขนาดนี้ท่านดูภาพประกอบนะครับจะเห็นว่า รูป ที่ แจก นะครับ เออ คุณปราโมทนครทัพ นี่เป็นภาพเต็มๆพร้อมป้ายใหญ่โต ขนาดหม่อมเจ้าจุลเจิมทำแบบนี้นะ เขายังว่าตะหงิดตะหงิดว่าคล้ายแจกของในหลวงนะ ก่อนที่จะถูกลดยศนะ แต่คุณอ้น คุณปราโมทนครทัพทำให้เรียบร้อย เสมือนหนึ่งเป็นกษัตริย์ทีเดียว อย่างนี้ ไม่เรียกว่ามาเป็นแคนดิเดตแล้วจะเรียกว่าอะไรไม่ทราบนะครับ แล้วที่งานวัดพระธาตุพนมนั้น ปรากฏว่า ยังมีแจกของศักดิ์สิทธิ์อีกนะ คุณอ้น เริ่มเข้าสู่พิธีกรรมทางศาสนา แน่นอนครับ สถาบันกษัตริย์ไทยนี่ผูกพันกับศาสนาแล้วก็จะจัดพิธีกรรมเพื่อเสริมอำนาจ และอำนาจอยู่ได้ก็อย่างเพราะเพราะเรื่องศาสนานี่แหละ ปรากฏว่าที่วัดพระธาตุพนมก็พระอาจารย์ก็ทำพิธีให้เรียบร้อย แต่ไม่มีใครกล้าบอกว่า ปลุกเสกกันถึงขั้นจะให้เป็นกษัตริย์หรือเปล่า ไม่มีการไม่มีข้อมูลนี้นะครับ อย่าหาว่าผมละลาบละล้วงนะแต่ผมดูแล้ว นี่คือพิธีการแจกสายสิญจน์ของศักดิ์สิทธิ์จากมือคุณอ้นแล้วประชาชนขอกันใหญ่เลย เห็นแล้วคุ้นๆนะครับเห็นแล้วคุ้นๆอ้าวล่ะ ยังไม่จบครับ คุณอ้น ไปทำกิจกรรมในต่างจังหวัด หนังสือพิมพ์ไม่ออกไม่เป็นไร ในหลวงก็ไม่กล้าห้าม หรืออาจจะไม่ห้ามบางคนอาจจะบอกไม่ห้ามมั้ง ผมว่าไม่ใช่ละ เรื่องอย่างนี้ผมว่า ความนิ่ง ของ ของในหลวงพระบิดาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ทายใจยาก แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นการเปิดทาง ให้คุณอ้น เพื่อจะเข้ามาสู่เป็นรัชทายาทมันก็ ก็ยิ่งดีครับ ก็ในเมื่อท่านเป็นลูกแล้วนี่ แต่ที่สำคัญคือต้องมีการ สถาปนานี่ก็ไม่มี ก็เลยเป็นความอึมครึม แล้วก็ยังไปเยี่ยม ศาสนาต่างๆครับนี่ ศาสนาคริสต์ ก็ไปเห็นไหมฮะอ้าว นี่ไป เยี่ยมบาทหลวง ที่ อะไรเนี่ย ซาเนลี่เฮาส์ แล้วก็มาตักไอศกรีมให้น้องๆแจก แหมนี่อย่างนี้ไม่เรียกว่าหาเสียงกับมวลชนแล้วจะเรียกอะไร แต่ว่าไม่ใช่หาเสียงจากการเลือกตั้งแน่ นะครับ แล้วที่สำคัญที่สุด กิจกรรมที่ท่านทำ ทั้งศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม กิจกรรมอันนี้สิครับมันคุ้นจริงๆคือ ไปร่วมลุยโคลนปลูกปลูกป่าชายเลนนะ ปลูกต้นไม้เขาเรียกป่าชายเลนนะ นี่อยู่ใน เฟซบุ๊ก ของท่านเองครับบอกทิ้งความเหนื่อยล้าเข้าป่าให้ธรรมชาติบำบัดสร้างความสมดุล ที่คลองโคนครับสมุทรสงคราม ทำให้เรานึกถึง ในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่เสด็จออกต่างจังหวัด นะครับอยู่กับประชาชนชาวไร่ชาวนา ผมว่ามีคนพอด ช่วยแนะนำท่านแล้วล่ะ ก็ระดับ ด็อกเตอร์ปราโมทนครทัพ ออก ออกเต็มตัวขนาดนี้ก็แสดงว่า ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ ดูครับดูภาพที่ผมให้ท่านดู ไปเรื่อยๆ แสดงเห็นชัดเจนนะครับว่าท่านดำเนินการ คล้ายๆแนวพระราชดำริ คล้ายๆคุณก้อยเนาะเหมือนกัน แต่คุณก้อยนั้นยังใกล้ชิดกับ รัชกาลที่สิบ ขาดไม่ได้ครับอาจารย์สมศักดิ์ เจ้าของหยดเหงื่อที่ปลายจมูก อาจารย์สมศักดิ์บอกโอ้โห เร็วๆมาดูเร็วๆมีหยดเหงื่อที่ปลายดั้งจมูกด้วยหยดเล็กๆกำลังพอดีไม่ใหญ่เกินต้นตำรับ คือมีการโพสต์ภาพ โคตรเหงื่อ ปลายจมูกของในหลวงรัชกาลที่เก้าคุณอ้นกำลังทำเหมือนกัน อย่างนี้ ก็ต้องเรียกว่า มีมีนัยยะสำคัญ แต่ที่มีนัยยะสำคัญกว่านั้นก็คือ คุณอ้นต้องระวังแล้วเพราะอะไร เพราะว่า มีบางอย่างใครที่จะขึ้นมามีอำนาจนี่มันจะมีคนเป็นสปอนเซอร์โหนนะครับ โหนไม่ใช่โหนดูดวงนะ โหนจ่ายสตังค์ช่วย แล้วคนที่จ่ายสตังค์ช่วยอาจารย์สมศักดิ์คอมเมนต์บอกเฮ้ย มีบุคคลครับเคยเจอคดีมาแล้ว เอ่ยชื่อด้วย อาจารย์สมศักดิ์วงภาพด้วยนะครับ โพสต์ในอาจารย์สมศักดิ์ อัปเดตข่าวคราวคุณอ้นเดินทางไปยังที่ต่างๆยังมีอยู่เป็นระยะระยะ หลังสุดมีข่าวเดินทางไปหนองคาย ทำบุญในการไปครั้งนี้ นอกจากมีฉากโฆษณาใหญ่โตแล้วยังมีเรื่องการจัดเตรียมคนไปรับโดยมีคนหนึ่งชื่อ สุริโยภานุรักษ์เป็นผู้ประสานงานดูจากรูป ใครคือสุริโยภานุรักษ์ ท่านบอกว่า ด้าน นะครับดูจากรูปแล้ว เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าให้ดูหน่อย คนนี่ดูภาพประกอบนะแอดมินภาพโพสต์ภาพไปเรื่อยๆนายสุริโยนี้ สำนักข่าวหนึ่งติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดบอกว่านี่ไงการใช้เงินภาษี ราษฎรจากนายคนนี้สุริโย เคยหนีคดีเช็คเด้ง จนหมดอายุความด้วย ผมดูดูทำให้นึกถึงอะไรไม่ถึงอะไรทราบไหมครับ ทำให้นึกถึงพ่อของเขาวชิราลงกรณ์ หวดแรงจริงๆอาจารย์สมศักดิ์ สมัยที่ยังไม่เป็นกษัตริย์ความที่ต้องใช้เงินอยู่เรื่อยๆก็เสาะแสวงหาพวกสีเทาๆเป็นพวก มีการตั้งแก๊งรีดไถส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นตำรวจหรือเป็นพวกตัวใหญ่ ในกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ก็มีการแบ่งปันกันจนพอได้เป็นกษัตริย์นั่นแหละคราวนี้ก็เลิกคบหันมาคบคนในวงการใหญ่โตพวกเจ้าสัวใหญ่ๆอาหารสัตว์เบียร์แทนเรียกว่าพอเป็นกษัตริย์ก็ไม่เอาตัวเล็กๆตัวน้อยๆแล้ว เอาตัวใหญ่ๆแทนพวกนี้ก็เอาเงินมาถวายทีละหลายสิบล้านแทนที่ผมอ่านตรงนี้ขอย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าผมไม่ได้เชื่อ เพราะอาจารย์สมศักดิ์ไม่มีข้อมูลอื่นเลย แต่ว่าเราปิดข่าวทั้งหมดในประเทศไทยทำให้ข่าวใต้ดินอย่างเนี้ยคนเชื่อ และนี่คือปัญหาว่า ใครจะไปปกป้อง ในประเทศสื่อจะไปปกป้องโดยการ เอาเรื่องอาจารย์สมศักดิ์ มาแฉว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่กล้าพูดเพราะมันเสี่ยงต่อหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองนี่ วิจารณ์ก็ผิดได้ปกป้องก็อาจจะผิดได้อีกเหมือนกัน นี่คือปัญหา ของราชสำนักไทยนี่คือปัญหาของหนึ่งหนึ่งสอง ที่ทำให้ ข่าวอย่างที่อาจารย์สมศักดิ์บอกเนี่ยคนเชื่อหมดเลย เพราะไม่มีใครโต้แย้งได้ คุณหม่อมเจ้าจุลเจิมเคยเคยทำหน้าที่โต้แย้งให้ที่ผมบอกท่านเป็นเหมือนโฆษกราชสำนัก และผมก็เสนอว่าควรจะมีการตั้งโฆษกราชสำนักเพื่อจะแก้ข่าวเหล่านี้ แต่ราชสำนักไทยเขาไม่สนใจ ดังนั้นวันนี้ผมเอามาเล่าให้ท่านฟังเนี่ย ก็เพื่อด้วยเจตนาดีว่าการที่เราปิดกั้นกันอย่างนี้แหละครับ ทำให้เกิดข้อครหานินทามากกว่า เป็นผลร้ายมากกว่าผลดี